สวัสดีค่ะ ดิฉันนางน้อยจอมทิพย์จ้ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวเม่าหอมทองนะคะหรือข้าวเม่าไม่น้อยนะคะ ค่ะประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะคะเราตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีห้าสามมีสมาชิกอยู่ที่สิบเอ็ดคนแล้วก็ต่อมาต่อมาแล้วก็รับ รับรับสมาชิกขึ้นมาเรื่อยๆคือทุกวันนี้จะมีสมาชิกอยู่ยี่สิบเอ็ดคนค่ะ เรื่องราวภูมิปัญญาของเราข้าวเม่า ข้าวเม่าของเรานี่นะเป็น ไม่เหมือนกับที่อื่นมันเป็นภูมิปัญญาของเราเองคิดเองทำเองคือสมาชิกในกลุ่มในหมู่บ้านของเรานี่นะจะ จะจะจะมารวมตัวกันจะมารวมตัวกันและคิดค้นการทำข้าวเม่าให้ออกมาให้มันให้มันได้หน้าตาแล้วก็สวยงาม ผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีเด่นของเราอยู่ในบ้านห้วยแม่ซอดไปที่ไหนชื่อเสียงก็โด่งดังมากของพ่อแม่ซอดเป็นข้าวเม่าที่กินแล้วอร่อยทำมาจากครกกระเดื่องแล้วเวลาเราไปคลุกไปไปทำข้าวเม่าออกมามันจะอ่อนนุ่มไม่จะจะไม่เหมือนที่อื่น อร่อยมากเลยค่ะขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬของเรา จุดเด่นของเราคือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเราคือกายศาสตร์คือเราตัวนี้แหละคือตัวนี้คือกายศาสตร์ของเรา กายศาสตร์ข้าวเม่าธัญพืชส่วนผสมจะมีมีมันม่วงมันไข่แล้วก็ วัตถุดิบของเราคือข้าวเม่า แล้วก็มีงาแล้วก็มีกะทิมีน้ำตาลรสชาติอร่อยกินแล้วถูกปากจะทำเป็นของฝากก็ได้ค่ะอย่างพอชอเรานี่ก็เชิญไปออกงานไปออกงานตลอดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกใกล้จะถึงนี่ก็คือที่งานเมืองทองของพอชอของเราไม่ใช่ว่าจะขายแต่ในในในประเทศไทยนะ ขายที่ประเทศลาวเวียดนามเราก็ไปผลิตภัณฑ์อื่นๆของเราก็มีอย่างเช่นจะมีข้าวเม่ามี ข้าวมีเม่าเม่ามีอบสมุนไพรบ้างแล้วก็ข้าวเม่าธัญพืชบ้างแล้วก็ ข้าวเม่ามี มันจะมีสี่สี่หลักห้าสี่ห้าหกตัว แต่ละตัวก็มีอย.มบชแล้วก็มีทางสาธารณสุขเข้ามาดูแล